กลับมาแล้วครับขบวน 418 นะฮะ ขากลับก็ช้าอยู่ 18 นาทีมั้งอันนี้ ความจริงนี่ต้องถึงบ้านหันแล้วนะเวลานี้ 4:23 นะ ตอนนี้ยังไม่เข้าบ้านไผ่เลยนะ อันนี้เขาก็มาสูบน้ำแล้วนะ สูบน้ำให้แห้งนะรถสามารถผ่านไปได้แล้วครับ น่าจะเพิ่งมาสูบวันนี้นะฮะ เพราะว่าเมื่อวานมาดูก็ยังไม่ได้สูบนะน่าจะมาสูบช่วงเมื่อเช้านะฮะ โอ้ผู้โดยสารเต็มเหมือนเดิมนะฮะน้องๆนะครับ ยืนเกาะกลางยืนทุกตู้นะ ก็ น่าจะขึ้นมาจากขอนแก่นนะฮะ น่าจะไปมข.มานะน้องๆ